ครับ กราบสวัสดีครับ FC มิตรรักนักสู้วิชาปู่ขนมต้มทั้งหลายนะครับ วันนี้ก็เป็นคิวของศึกมวยไทยเจ็ดสีล้วนๆเลยนะ ประจำวันอาทิตย์ที่ 9 มกราคมครับ ไฟที่ 2 แมตช์ที่ 2 ของเดือนนี้นะครับ หมัดมวยก็วางไว้ได้สวยนะ คู่เอกวางไว้ที่ 141 ปอนด์ครับแสงมณี สอกาแฟมวยไทยครับพบเฟอร์รารี่จักรยานมวยไทยนะครับหรือว่าแฟร์แท็กนั่นเอง แล้วก็คู่รองก็เพชรดำก้องเกียรตินะครับ ทำไปด้วยลักกับสิงห์ดำนะครับเปิดหัวเสมอสิงห์ลูกช้างนะครับ คู่มวยนี่โอ้โหถือว่าจัดไปได้อย่างสวยเลยนะครับนะ ก็คิดว่าถ้าเกิดไม่มีการปรับเปลี่ยนใดๆก็โอ้โห น่าติดตามชมมากครับสำหรับมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ 9 นี้นะครับ อ่ะก่อนจะนำเรียนก็เหมือนเดิมฝากถึงผู้มีพระคุณก่อนนะครับสโมเบตนะ ไม่มีที่กินที่แทงครับบอกมาเลยนะครับ add เข้าไปมี at นำหน้า @359SBOBET ครับลิงก์ผมวางอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับสโมเบต359นะครับฝากไว้ด้วยนะครับ อ่ะไปกันเลยครับคู่แรก117ปอนด์ครับเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังนะครับพบลูกช้างเพชรสมนึก117ปอนด์นะครับ อายุเท่ากันเลยนะครับมวยขวากับมวยซ้ายนะครับเสมอสิงห์นี่เป็นมวยขวานะครับจากจังหวัดสุรินทร์ ไอ้นี่สายเลือดดีนะเป็นหลานชายของแชมป์ รู้สึกจะเป็นหลานชายของนักมวยดังเลยแหละนะจำไม่ค่อยได้แต่ว่าสายเลือดดีอ่ะหมอเนี่ยนะ ประเภทคล่องแคล่วว่องไวกล้าแลกกล้าบวกนะครับเตะหนักต่อยแรงครบเครื่องนะครับลุกได้รับดีนะครับหนักแรงทุกลูกรายนี้นะครับ แข็งแกร่งแข็งแรง ชนะน็อกสมานทองสอสิงห์สมัยนะครับล่าสุดก็ชนะฤทธิเดชเพชรสุริยานะครับ ส่วนเจ้าลูกช้างเพชรสมนึกกอเกมท่าไคหรือว่าทีเด็ด99ของทีมงานเฮียตีนะครับ ฉายาของเขาก็คือไอ้ดาบดำ2นะครับ เป็นมวยซ้ายจาก101นะครับ ประเภทที่ว่า entertain คนดูอะนะ เจาะยางขว้างกระจกนะครับเตะขาต่อยหมัดดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับ วันนี้ผมมองที่เกมยาวนะครับเผลอๆเกมสั้นก็มีได้นะครับเผลอๆสกอร์ต่ำทำงานได้ด้วยเสมอสิงห์นะครับ วันนี้ผมชอบมากครับเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังนะครับ นะคู่แรกเปิดหัวทำทุนไปก่อนนะครับจัดไปที่เสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังนะครับ มาต่อกันคู่ที่2ครับ116ปอนด์ครับรักเอราวัณพบกับสิงห์ดำกาแฟโฟกัสนะครับ เจ้ารักเอราวัณใน20ปีมวยขวาจากสงขลานะครับ ดีกรีไม่ธรรมดาครับ108ปอนด์ประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับ ประเภทเปิดเกมนะครับเตะซ้าย หน้าดีนะครับเตะซ้ายหน้าเป็นมวยขวาที่ใช้เท้าซ้ายหน้าอย่างได้คล่องเลยนะครับรายนี้หมัดหนักศอกคม ล่าสุดชนะยกคีรีเทียนมวยไทยนะครับส่วนเจ้าสิงห์ดำนี่รุ่นพี่นะ22ปีครับซ้ายจากโคราชนะครับ หมอนี่เขาเห็นครบเครื่องนะครับ ชกเชิงตั้งรับนี่สวยงามนะครับรอดักรอบวกรอโต้หนักๆแรงๆนะครับ ก็คงจะซ้อมอยู่กับท่านสจเล็กนะ ก็คงจะอยู่กับสจเล็กเมืองนนท์เหมือนเดิมนะครับล่าสุดนี่ไปชนะเพชรงาม เกียรติพันธมิตรนะครับ คู่นี้นะครับมันก็ ไม่อยากจะขวางเจ้าลักมันนะ อาวุธหนักหน่วงรุนแรงนะครับนะ คู่ที่สองจัดไปที่ลักเอราวัณนะครับ ก็คงจะเป็นฝุ่นตลบแบบคู่นี้นะ หนุมานคุกฝุ่นแน่นอนครับนะ ก็คือว่าเก่งทั้งคู่ซ้ายกับขวาคู่แรกก็ซ้ายกับขวาคู่นี้ก็ซ้ายกับขวาอีกครับคู่สองนะครับคู่ค้ำฝุ่นตลบครับ นะ ลักนะครับลักเอราวัณจะชนะ ไปอย่างสนุกอีกคู่หนึ่งนะครับ คู่ที่3คู่รองครับ132ปอนด์ครับเพชรดำเพชรเกียรติเพชรนะครับพบก้องเกียรติทอพัน49นะครับ เจ้าเพชรดำนี่รุ่นน้องนะ26ปีมวยขวาจากบุรีรัมย์ครบเครื่องเปิดเกมนอกได้ในดี นะครับล่าสุดแพ้น็อกวรพลเกียรติชัชนัน ในนามเจ้าภาพนะครับ เพชรดำ ส่วนเจ้าก้องเกียรติทอพัน49หรือว่าทีเด็ด99นะครับ29ปีแล้วปีนี้นะครับ เจ้าพ่อหนูนาเจ้าพ่อหนูพุกนะครับจากเชียงใหม่เป็นมวยขวา ดีกรีก็เสือตัวที่11นะครับ เสือตัวที่11ปีนี้เป็นปีเสือนะครับผมคิดว่ามันต้องเกิดไอ้ก้องเกียรตินะครับนะปีนี้นะ ครบเครื่องเขาในเหนียวเปิดเกม entertain คนดูนะครับรายนี้ แพ้ไอ้วรพลมาทั้งคู่นะครับแต่เจ้าเพชรดำนี่แพ้ถึงน็อกเลยนะครับ จัดไปที่เสือตัวที่11ครับ ก้องเกียรติทอพัน49ครับคู่ค้ำไปคู่รอง มาต่อกันคู่เอกครับแสงมณีสองกาแฟมวยไทยพบเฟอร์รารี่แฟร์แท็กนะครับ เจ้าแสงมณีนี่จะเป็นรุ่นพี่แสงมณี นะครับโอ้แคมป์หลายเส้นเหลือเกินลายนี้นะ เสียบอลครับเมืองขอนแก่น เมืองเป็นอะไรมันจาชิลีเหรอ เป็นนักมวยที่มี เงินเก็บมากที่สุดนะครับถือว่าเยอะที่สุดเลยนะครับ ต่อยมวยมามีเงินเก็บเกือบ20 ล้านนี่ก็มีแสงมณีนี่แหละนะครับ คุณพ่อก็ชอบเล่นด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าได้เฉพาะค่าตัวนะครับแสงมณีนี่ค่าตัวสูงสุดถึง 350,000 นะ ตอนที่ผมติดตามดูนะครับ ตอนนี้มียอดทรัพย์สินนี่โอ้โหเกือบ 30-40 ล้านนะครับ เสียบอลนะครับแสงมณีสอกาแฟมวยไทย ครบเครื่องนะครับลุกได้รับดีเตะซ้ายหนักเตะซ้ายแรงเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับล่าสุดนี่ ไปแพ้แบบค้านสายตากันทั่วประเทศนะครับ เป็นดราม่ากันอยู่สักพักหนึ่งนะครับแพ้เจ้าตะเภาทองสิงห์มาวินวันนั้น โอ้โห นะครับโดนด่ากันยับเลยนะครับกรรมการ ก็อย่างนี้แหละครับนะหมัดมวยมันไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ มันนึกอยากจะยกมือใครก็ยกไปนะครับนี่แหละความมาตรฐาน ไม่มีครับ แต่เราก็ต้องทำใจนะครับในเมื่อเราชื่นชอบในศิลปะศาสตร์และศิลป์อันทรงเกียรตินี้นะครับ เราก็ต้องทำใจแล้วก็อยู่กับมันให้ได้นะครับ คู่นี้นะผมชอบแสงมณีนะ แสงมณีครับ ไอ้เพชรไอ้เฟอร์รารี่นี่ก็แชมป์135เลยนะ แชมป์135 7สีนะครับล่าสุดนี่ไปชนะ1ล้านเล็กกินเมืองนนท์ของซอเอมานะครับ อ่ะจัดไปที่แสงมณีนะครับนะฝากไว้ด้วยสโมเบ็ดนะสโมเบ็ด359ครับไม่มีที่กิ้มที่แทงครับเกมกีฬาหลากหลายชนิดนะครับ อ่ะกดเข้าไปนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับผู้สนับสนุนนะครับ อ่ะ อยู่ตัวดีก็อย่าลืมบางทุนนะครับ ก็คงจะหลุดไปแล้วนะครับด้านหลังใต้เทศกาลนะครับบัตรมวยก็คงจะเป็นตาม ฟอร์มเดิมนะครับการตัดสินก็คงจะ เข้มข้นขึ้นนะครับ กับการตัดสินเกมการตัดสินแบบ New Normal นะครับ ในยุคนี้เราก็ต้อง มันยังไงก็สู้ตาไม่ได้นะครับนะ เราเห็นพฤติกรรมการชกของนักมวยแล้วเราจะกลับตัวได้นะครับสำหรับท่านที่อยู่หน้าจอนะครับแต่สำหรับท่านที่ กดเว็บกดอะไรมันก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับหลังช่างเจอผมอีกทีนะครับหลังช่างผมจะมีทีเด็ดให้ตลอดนะครับกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับนะ กดติดตามกดกระดิ่งไว้ รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทยสวัสดีครับ